คันแรกจะไปไหนคะ
ไปบ้านพวทค่ะ
โอเคค่ะ ออกได้เลย อันนี้ชานชาลาคันแรกค่ะ ออกไปแล้ว เราจะไปบ้านพวทกันค่ะ
ค่ะ
หลังจาก
อ้าวนี่ไงน้องติ๊ก ไปนู่นบ้าง
คันแรกไปแล้วค่ะ
ฮะจะได้เอานี่ไปด้วยฮะ
ตอนนี้ เราจะไปบ้านพวทค่ะพี่ติ๊กหันมารับนะคะ เราต้องได้ผู้โดยสารไปเพิ่มค่ะ โอ้ ไปทางนี้จะเรียบง่ายกว่านะคะ ไม่ไกลด้วยค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะ แดดร้อนฝุ่นคลุ้งเลยค่ะ ข้างๆทางขวามือตรงนี้เขาจะเอา สายไฟลงดินแล้วนะคะ พี่น้องพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะคนนี้
พร้อมค่ะ
<laughs> วันนี้วันทั้งวันเราได้นั่งรถนะคะ <laughs> พี่ติ๊กเป็นไกด์ค่ะ พาทัวร์
นี่เรา
ทางรอบนอกบ้านลาดค่ะ
ถ้าไม่ไปนี่สงสารเลยนะ
<laughs> ไกลมาก นี้เด็กๆช่วยกันทำบำเพ็ญนะคะน้องๆกำลังทำ5 สกันนะคะ นักเรียน แค่วิธีทำแล้วค่ะ เด็กๆมาช่วยกันทำโป่งโล่งเลยค่ะกำลังล้างบ้าน โอ้ น้องๆนักเรียนกำลัง <laughs> ทำความสะอาด5 สค่ะอนุโมทนาค่ะ มาถึงแล้วค่ะ พี่น้องจิตอาสากำลังทำ5 สนะคะกำลังคัดเลือกทรัพย์สมบัติ สิ่งของที่อยู่บ้านพวทออกค่ะ เพื่อที่น้องๆนักเรียนจะได้ทำความสะอาดได้ถูกนะคะ อันนี้พี่น้องจิตอาสาค่ะ
น้องทัศน์ รอที่อาเขา เกษตร
อันนี้กำลังทำความสะอาดพัดลมค่ะ อันนี้กล่องค่ะ กิ้ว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  เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกต่อนะ
ค่ะพี่น้องก็แยกขยะออกไปส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ เลือกเอาเฉพาะสิ่งของที่ พอใช้แล้วเราจะนำไป ล้างนะคะ ว่าสิ่งใดที่จะเอาไปส่วนกลางได้บ้าง สิ่งแรกก็คือ เราเอาไปทำความสะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของ พี่น้องชุมชน เนื่องจากวันนี้พี่น้องชาวชุมชนราชธานีอโศกนะคะ มา ช่วย ล้างบ้านแพทย์วิถีธรรมนะคะนำโดยท่านสมณะฟ้าไทยและก็น้องๆนักเรียนสัมมาสิกขา เป็นน้ำใจของพี่น้องชุมชน ของเราค่ะที่มาช่วยล้างบ้านซึ่งเป็นงานหนักทีเดียวนะคะ แล้ว พวกเราจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมได้เห็นแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจ ในน้ำใจ อัน หนักแน่นนะคะ
มีเด็กๆสัมมาสิกขานะคะ ท่านฟ้าไทย ฉีดน้ำให้ค่ะ มีพี่น้องให้วิธีทำนะคะ วันนี้ก็ มาช่วยกัน ดูของที่จำเป็นต้องใช้ค่ะ
สรุปแล้วคือนั่งไปกับงู พี่จะให้หนูกรี๊ดได้ไงเนี่ย
สมบัติเยอะจริงๆ สมบัติเยอะ ทีมขนของนะคะ ของที่จะนำไปใช้ มาต่อ ขนของต่อ คันที่3ไปเลย อ๋อ
เก้าอี้เขาขับไปหาแซมดิน เมื่อกี้เขาดักเรียกระหว่างทาง